สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Crypto Technical นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนในการเทรดประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมเช่นเคยนะครับ นะครับ ในส่วนของ ZIL เนี่ยนะฮะ ก็แน่นอนนะครับ อันนี้วันนี้ผมเปิดคลิปมาโดยการที่ เอา ZIL เนี่ยนะครับ มาดูในส่วนของ Time Frame รายเดือนนะครับนะฮะ ภาพเนี่ยชัดมากนะครับว่า มันมีโมเมนตัมการลงอยู่ตลอดนะครับ ยังไม่มี การชะลอตัวหรือว่าการที่จะบอกว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เลยนะครับ นะครับ เมื่อวานเราได้ดูในส่วนของรายสัปดาห์ไปใช่ไหมฮะ นะครับรายสัปดาห์เนี่ยเรามีสัญญาณเตือนละนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ Awesome นะครับผม มันตัดกับตัวเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สองเนี่ยยังไม่ตัดนะครับผมยังไม่ confirm นะ แต่ว่าโดยโดยภาพใหญ่ นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้า ถ้านักลงทุนนะครับ เป็น เป็นสาย นักลงทุนจริงๆก็คือถือยาวนะครับ ถือยาวท่านต้องทำไมฮะถ้าต้องมา ดูแล้วก็พิจารณาจากใน time frame ใหญ่นั่นแหละนะครับ นะตอนที่ผมเทรด Ethereum นะครับ เทรด Ethereum เนี่ยนะครับ ก่อนจะเข้าเนี่ยผมก็ไปดูใน time frame ใหญ่เหมือนกัน ครับ time frame ที่ผมจะดูเนี่ยก็จะมี time frame time frame month นะครับก็คือ time frame รายเดือนนะครับ แล้วก็ time frame week นะครับ time frame รายสัปดาห์ นะครับ สองสอง time frame เนี่ยผมจะดูเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าผมเน้นถือยาว ก็จะดูสอง time frame นี้เป็นหลัก ส่วนกราฟ day เนี่ยจะเข้ามาดูบ้างนะครับ time frame day ก็จะเข้ามาดูบ้าง เป็นเป็น เป็นย่อยๆ เป็นนานๆครั้งก็จะก็จะเข้ามาดูนะครับ นะ คือทำไมครับ คือถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ นะครับ ทนได้ถือยาวเนี่ยท่านต้องมาดู ภาพภาพรวมภาพใหญ่เลยนะครับ ใน time frame day เนี่ยก็จะเห็นทั้งหมดเลยว่าแนวโน้มใน อีกนะครับ หนึ่งเดือนสองเดือนที่ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าหรือ แนวโน้มของ เดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจ นะครับในการลงทุน อย่างของใน time frame นี้นะครับนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าภาพแห่งการลงทุนเนี่ยมันไม่มีเลย มันไม่มีแล้วนะครับมันจบลงไปแล้ว ภาพของการลงทุนเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ตอนไหนนะ นี่เลยครับ <laughs> เพราะเนี่ยฮะตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ย เนี่ย นะฮะพ้นอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเอาสีไหนดีอะ สีสีขาวนะครับแล้วกันนะครับ มันจะไปซ้ำกันไหม เอาสีขาวจางๆหน่อยอ่าโอเคในกรอบสีขาวนี่นะครับที่ผมมาร์กไว้เนี่ยนะครับอันนี้แหละคือภาพแห่งการลงทุน นะครับ อ่าไม่ว่าจะไม่ว่าท่านจะเข้าตั้งแต่ทำไมฮะตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมครับหรือว่าเอ่อท่านไป นะครับ ดอยดอย ศูนย์จุดสี่ นะครับราคามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก อย่างเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายมันขึ้นใช่ไหมฮะ นี่แหละครับคือภาพแห่งการลงทุน ภาพการลงทุนมันจบไปที่แปดบาท แปดบาทเท่าไหร่แปดบาทสี่สิบสอง จบไปนานแล้วนะครับ นะฮะ ถามว่าที่เหลือล่ะนะครับที่เหลือล่ะอันเนี้ย เนี่ย เนี่ยช่วงช่วงเนี้ยนะครับ เป็นภาพแห่งการลงทุนไหมไม่นะครับมันเป็นภาพแห่งการเก็งกำไร เก็งกำไร ระยะสั้นจริงๆนะครับระยะสั้นจริงๆ นะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับแท่งแท่งนี้นะครับมันจะเป็นแท่งที่ เจ้าครับเจ้าล่อเมา นะครับแล้วเจ้าล่อเมาเข้ามาติดกับแล้วก็ทุบลงนะฮะ ให้ดูนะครับมันจะมีอยู่ ซึ่งมันมันจะมีนี่ครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมฮะ แท่งนี้เลย ขึ้นไปสูงปรี๊ดเลยถึงเจ็ดบาทเก้าสิบนะครับแล้วก็ทำไมฮะ ล่วง นะครับโดนเจ้าทุบนะครับ นะ ที่ที่ต้องพูดอย่างนี้คือผมต้องการจะสื่ออะไรผมต้องการที่จะสื่อว่าณตอนนี้นะครับมัน เหรียญเหรียญซิลเนี่ยไม่ไม่น่าลงทุน ถ้าพูดถึงภาพของการลงทุนนะครับไม่น่าลงทุน นะฮะ นะครับมีสัญญาณ confirm อยู่หลายๆอย่างครับ อาร์ เอส ไอ พุ่งลงนะครับ นะฮะแล้วก็อยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ นะครับ กำลังมีทิศทางพุ่งลงด้วยกันทั้งคู่นะครับลู่ลงด้วยกันทั้งคู่เช่นเดียวกับ Awesome Oscillator นะครับ นะครับมีสถานะเป็นสีแดงพุ่งลงนะครับตัดกับตัว เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ซึ่ง เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ก็มีทิศทางที่ พุ่งลงด้วยเช่นกัน นี่ครับ ในระยะในระยะประมาณ ไม่แน่ใจว่าเดือนสองเดือนเนี่ยนะครับมัน มันจะ หยุดการลงได้หรือเปล่านะฮะ เพราะภาพลักษณะนี้ยังคงเกิดอยู่ มีหนำซ้ำนะครับ นะฮะอันนี้จะเป็นของ time frame ของเดือนนี้นะครับของเดือนนี้ ในส่วนของเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ นะมันหลุดมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเส้น ค่าเฉลี่ยห้านะครับสิบนะครับ นะเอ่อ เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม เอ แปดก็หลุดนะครับ นะ อี เอ็ม เอ แปด เอ้ย อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ สิบก็หลุดนะครับมา test ที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ ภาพของเดือนนี้ แต่ภาพเดือนนี้เรายังไม่สรุปนะครับเพราะว่าทำไมฮะมันยังไม่จบเดือนมันยังไม่จบแท่ง แต่ณตอนนี้มันมันเบรก ตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะมี มันจะบอก time period ไหมเนี่ย นะครับ โอเคมันไม่ได้บอกนะครับ นะ อ่าเส้นเส้นสีสีเหลืองนี่จะเป็นของ อ่าอะไรนะ เอส เอ็ม เอ แปด นะครับเส้นเดิมที่ผมเคยใช้นะครับอันนี้สีขาวจะเป็น เส้นค่าเฉลี่ยสีขาวนะครับก็จะเป็น เอส เอ็ม เอ เอ้ย อี เอ็ม เอ นะครับ นะครับเป็น อี เอ็ม เอ สิบ เอ้ย อี เอ็ม เอ ห้า นะครับน้ำเงิน อี เอ็ม เอ สิบ นะครับแดงเป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเขียว เขียวก็คือตัวนี้เลยนะครับล่างสุดเนี่ย ตัวนี้เป็น อี เอ็ม เอ สี่สิบสอง ครับ เป็นเป็นขาระยะยาวเลยครับตอนนี้มันยังไม่เบรก ขาระยะยาวลงไปนะครับ ภาพการลงทุนมันไม่มีแล้วครับ ถามว่ามันจะลงถึงไหนอันนี้ไม่มีใครที่ตอบได้นะครับ ไม่มีใครที่ตอบได้นะครับ แต่ก็ทำไมฮะ ผมก็ มีแนวแค่เป็นแนวรับนะครับ แนวรับว่าเอ๊ะถ้ามันลงมาเนี่ยครับถ้ามันสามารถลงมาเทสอยู่ในโซนเท่านี้แล้วสามารถเด้งไปได้ก็อาจจะ พอหายใจหายคอได้บ้าง ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ อ๋อมันจะมีแนวรับอีกชุดอีกอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะไม่ได้ให้เป็นโซนนะครับอันนี้ผมเพิ่งจะ มาร์คไปเมื่อวานนะครับ นะครับอยู่ที่แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามแปดสอง นะครับ นะฮะ เช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งที่ usdt เนี่ยนะครับก็ภาพเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ นะภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่ต่างกัน นะฮะ เหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกัน นะภาพแห่งการลงทุนไม่มีนะครับ ถามว่าถ้าดูใน time frame ย่อยอ่ะมันจะมีขึ้นไหมแน่นอนครับมันต้องมีจังหวะที่มันมีขึ้นบ้างนะครับ นะมันก็จะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรสั้นๆ นะฮะภาพแห่งการลงทุนเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ นะนับต่อจากเนี้ยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ไหนมา ตั้งแต่ พฤษภาปีที่แล้วนะครับ ใช่ไหมฮะพฤษภาเมษาพฤษภาปีที่แล้วเนี่ย สิบเก้าเมษา ช่วงสัปดาห์ที่สิบเก้าเมษาหนึ่ง หนึ่งปีที่ผ่านมาที่แล้วนะครับ นอกนั้นนะเป็นภาพการเก็งกำไรหมดเลย นะครับถ้าท่านเล่น spot หรือถ้าท่านเล่น future นะครับ จะ buy จะ sell เนี่ยอันนี้เป็นภาพแห่งการเก็งกำไร โอเคนะฮะ จบในส่วนของท่านท่านนักลงทุนที่ถือยาวนะครับนะฮะ นะฮะมันจะลงไปได้ถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าทำไมฮะเราเพียงแค่ เฝ้าดูนะครับแล้วก็ต้องจัดสรรเงินลงทุนให้ดีๆนะครับ นะฮะ โอเคนะครับใน time frame หนึ่ง หนึ่งวันนะครับก็ โมเมนตัมเนี่ยนะครับยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะครับผม เอ่อตัว Awesome Oscillator นะครับก็มีการ นะครับพุ่งทะยานขึ้นมาเปลี่ยนสถานะนะครับจากสีแดงเป็นสีฟ้านะครับแต่ว่า ตัว ยังไม่ตัดกับตัว เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ครับที่ยังคงมีทิศทางขาลงครับ ในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับมีการสวิงขึ้นมาแล้ว นะครับ นะครับมีการสวิงขึ้น โมเมนตัมมีการสวิงขึ้นแต่ว่าราคาก็สังเกตได้ว่าถ้าเราดูใน time frame ใหญ่เราจะเห็นได้ว่าใน time frame ย่อยที่เราได้วางแผนกันไว้เนี่ยนะครับนะฮะมันก็ยังเคลื่อนตัวไม่ถึงไหน นะครับเคลื่อนตัวไม่ถึงไหน นะครับ อ่ะหนึ่งนาทีนะครับก็ มีโมเมนตัมการขึ้นนะครับ สอดคล้องกับสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ว่านะครับในความเป็นจริงแล้วก็ยัง ยังไปไม่ถึงไหนนั่นเองนะครับ แสดงว่าวอลลุ่มเนี่ยมันเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะเข้ามาเยอะแหละแต่ว่าทำไมฮะ มันก็ยังสู้ๆกันอยู่นะครับยังเกิดความไม่แน่ใจอยู่ แผนเมื่อวานเนี่ยนะครับเรา เรามีโซนนะครับ เรามีโซนแนวรับ ก็คือในโซนแนวรับสีเหลือง กรอบสีเหลืองที่เราให้ไว้กรอบกรอบใหญ่นี้นะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ราคาของกรอบกรอบใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ที่นะครับ สองจุดห้าเจ็ด นะครับถึง สองจุดสามเจ็ดสอง นะครับอันนี้เป็น เป็นราคาไทยบาทนะครับผมนะฮะ ส่วนของ usdt นะครับ usdt เนี่ยผมจะไม่ได้ไล่ดู time frame เหมือน เหมือนในของ thb นะครับ เพราะว่าทำไมฮะ ภาพเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ครับ ในส่วนของ กรอบ แนวรับนะครับ ของ usdt นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หกแปด นะครับผม ราคาประมาณนี้นะครับนะซึ่งแผนของเมื่อวานเนี่ยนะครับ นะฮะเราบอกว่าถ้า ถ้ามันเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการ sideway ก็คือแนะนำให้เราเล่นภายในกรอบ นะครับ ในกรอบ แนวรับที่ผมให้ไว้นะครับ ตามนี้ แต่ว่าในกรอบแนวรับที่ให้ไว้เนี่ย ผมก็แบ่งเป็น รับโซนรับบนกับโซนรับล่างนะครับ นะฮะแล้วก็ให้แนวคิดไว้ว่าถ้านะครับราคามาอยู่ในโซนรับบนนะฮะแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวให้ sell ครับถ้า นะครับ ราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนรับล่างแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวให้ buy นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับสองฝั่งเนี่ยมันเกิดระหว่างทางมันเกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาก่อนเนี่ยปิดหนีก่อนได้นะครับ นะฮะ มันค่อนข้างเงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้า นะครับ นะฮะอยู่ๆแล้ว มีการเบรกโซนขึ้นไปนะครับนะฮะ ให้ท่านทำไมฮะเปิดเปิด buy ได้เลยนะครับ นะ ถ้าเบรกโซนลงมานะครับให้ท่าน เปิด sell ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเบรกแล้วจะ buy หรือจะ sell เนี่ยนะครับถ้ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวเมื่อไหร่ให้ออกหนีออกมาก่อน ให้หนีออกมาก่อน จำได้ใช่ไหมครับ นะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะ แผนยังคงเดิมนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับราคายังไม่มีการเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่ชัดเจนนะครับยังไม่ออกหัวออกก้อยยังไม่ไม่ยังไม่รู้ว่า จะเบรกขึ้นหรือจะเบรกลง นะครับยังคงสวิงอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับในโซนแนวรับล่างนะฮะ ก็เช่นเดิมนะครับถ้าสมมติว่า นะฮะถ้ามันมีการเบรกลงไปได้เนี่ยนะครับ ก็ให้เปิด sell นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามัน sell ลงมาแล้วทำไมฮะมันเกิดสัญญาณการกลับตัวท่านก็ปิดออกไปก่อน นะครับอันนี้ผมพูดโดยรวมทั้งท่านที่เล่น spot ระยะสั้นนะครับหรือ future ขา buy ขา sell นะครับอันนี้ผมพูดรวมๆนะครับ นะครับเช่นเดียวกันนะครับ กับทางฝั่งของ usdt นะครับผม นะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะแต่ว่าถ้าอิงตามโมเมนตัมกราฟ day เนี่ยเราก็ยังคงบอกว่าทำไมฮะมันจะต้องลงได้อีก ครับมันต้องลง แต่จะลงถึงเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบ นะ โอเคนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับก็คือว่าคนที่จะถือยาวนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวใดๆเกิดขึ้น แล้วก็ ข้อแนะนำอีกอย่างนึงนะครับ ในการที่ท่านจะ เทรดแบบนักลงทุนจริงๆ ก็คือถืออดทนถือยาวนะครับ ท่านต้องไป พิจารณากราฟใน time frame ใหญ่ นะครับ เช่น นะครับหนึ่งเดือนครับ time frame เดือนนะครับ แล้วก็ time frame รายสัปดาห์ นะครับ มีสอง time frame เนี้ย ที่ท่านจะดูครับ นะฮะแล้วถ้าเกิดท่านจะมาดูภาพย่อยของ ของแต่ละวันก็อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าแผนในการเทรดในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับ มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนในการเทรดอย่างนี้ในทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ